สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการเจแปนมาเซกันอีกแล้ว วันเวลาเดิมเลยนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคงได้ฟินกันไปหลายรอบเลย เพราะว่าทางรายการได้พาไปเที่ยวที่ amakusa หลายที่มากๆ ไม่ว่าจะพาไปชมโลมากลางทะเลลึก พาไปพายเรือคายัก ชมพระอาทิตย์ตกดินอีก แต่สัปดาห์นี้ขอเริ่มต้นด้วยการพาไปกินกันก่อนดีกว่าครับ แน่นอนว่า amakusa นั้นเป็นเกาะแถมถูกล้อมรอบไปด้วยทะเล ของสดที่ไม่ควรพลาดก็คงจะต้องเป็นอาหารทะเลสิครับ มีหรือเชฟเอ็มจะพลาดไปได้สำหรับร้านดังที่จะพาไปกินขึ้นชื่อเรื่องอุนิ ร้านนี้มีชื่อว่าโอชินากากิ ต้องบอกว่าอุนิของที่นี่คือที่สุดของ amakusa เลยนะครับ
หนึ่งในของขึ้นชื่อของ amakusa นะคะก็คืออูนินั่นเองค่ะหรือหอยเม่นนะคะช่วงเดือน8เนี่ยเป็นช่วงที่ทานหอยเม่นได้อร่อยมากที่สุดค่ะก็ตอนนี้ค่ะเอ็มก็อยู่ในช่วงเดือน8พอดีค่ะแล้วก็ได้มาทานอูนิที่นี่นะคะที่ร้านโอชินากากินั่นเองค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยเขาเสิร์ฟมาเป็นเซตเมนูแบบนี้นะคะแล้วก็มีอูนิด้งด้วยค่ะซึ่งอูนิด้งเนี่ยนะคะที่นี่เนี่ยเขาจะเสิร์ฟแค่10ชามต่อวันเท่านั้นเองค่ะโอ้โหสุดยอดค่ะเอ็มเนี่ยมาเป็นลูกค้ารายแรกของที่ร้านค่ะเพราะว่ากลัวพลาดค่ะโอเคค่ะเรามาเริ่มทานกันดีกว่านะคะ อูนิด้งเนี่ยนะคะเขาบอกว่าจะมีซอสพิเศษค่ะและอูนิที่นี่เนี่ยจะเป็นของชนิดพิเศษพันธุ์พิเศษของที่ amakusa ด้วยค่ะคุณผู้ชมคะโอ้สุดยอดค่ะอยากจะทานแล้วค่ะว่ารสชาติมันแตกต่างยังไงบ้างนะคะอันนี้ค่ะเป็นซอสที่ไว้ทานกับอูนินะคะเขาบอกว่าจะจิ้มทานหรือว่าจะราดลงไปอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ค่ะอันนี้ แล้วก็อันนี้ก็มีแบบมีเสิร์ฟเป็นซาชิมิแล้วก็มีเป็นหอยของที่ amakusa ด้วยค่ะแล้วก็มีอันนี้เป็นสาหร่ายที่เป็น เหมือนเป็นเจลลี่นะคะเป็นเส้นๆเอาไว้ทานค่ะก็ครบเซตค่ะเดี๋ยวเอ็มมาลองทานเลยดีกว่านะคะ อันนี้เอ็มแอบหยอดไว้ตรงนี้นิดนึงนะคะ เขาบอกว่าต้องทานคู่กันค่ะจะอร่อย ชู โอ้นุ่มมากเลยค่ะคุณผู้ชม หวานมากนุ่มมาก ไม่คาวเลยค่ะคุณผู้ชมคะปกติแบบถ้าเราแบบไปทานร้านอาหารทั่วไปมันอาจจะแบบมีกลิ่นคาวของหอยเม่นแบบเอกลักษณ์โดยเฉพาะแต่นี่คือ เป็นพันธุ์ที่เอ็มรู้สึกว่าไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนค่ะเพราะว่ามันนุ่มลิ้นมากแล้วก็แบบ หอมอ่ะไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะและยิ่งทานกับซอสอันนี้มันรู้สึกยิ่งเพิ่มความหอมให้กับตัวอูนิมากขึ้นค่ะโอ้สุดยอดมากค่ะขอแอบกินอีกคำหนึ่ง อร่อยอ่ะ แล้วก็ซาชิมินะคะก็ปกติก็จิ้มกับโชยุอย่างเงี้ยเนาะ เอ็มขอ ใส่ไว้ตรงนี้ โอ้ยมือสั่นมือสั่น โอเค ก็ทานนะคะ อาหารทะเลอาหารสดๆสดจากทะเลค่ะต้องจัดค่ะ นุ่มมากเลย ก็มีซุปด้วยนะคะ แอบอยากดูโอ้ซุปที่นี่หน้าตาเป็นอย่างไร เป็นมิโซะซุปทั่วไปหรือเปล่า โอ้แกะยากมากเลยค่ะ ฮึบ สาหร่ายทั่วไปครับอันนี้ค่ะก็แบบเอาไว้ทานคู่กันนะคะให้มันแบบลื่นๆคอนิดนึงอย่างนี้ค่ะมีสาหร่ายอยู่ข้างในด้วยนะคะ ดีค่ะอันนี้ก็เป็นหอยของที่นี่ค่ะ ลักษณะก็คล้ายๆ หอยบ้านเราแต่ว่าเป็นหอย amakusa ค่ะ <laughs> ไม่เหมือนกัน ก็ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มออกมานะคะเพราะว่าเจ้าหอยเนี่ยมันอยู่ด้านในค่ะ อุ้ย ไม่ออกไม่ยอมออกโอ้โหออกมาเป็นตัวเลยค่ะคุณผู้ชม โอ้มันกรึบๆเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อยังไม่หมด เหมือนมันขดอยู่แบบเป็นเกลียวข้างในอย่างเงี้ยค่ะดูสิหมดแล้ว ก็เป็นหอยแบบเนื้อแน่นๆก็โอเคนะ โอเคค่ะก็เดี๋ยวเอ็มขอตัวไปทานก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวอูนิจะไม่อร่อยค่ะ
เดี๋ยวปล่อยให้เอ็มเขาทานกันให้เต็มที่ไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วกลับมาเที่ยวกันต่อในเจแปนมาเสครับ กลับเข้ามาสู่เจแปนมาเสกันต่อนะครับ หลังจากที่อิ่มท้องกันไปแล้ว ได้เวลาไปชมวิวสวยๆ กับจุดชมวิวที่สวยที่สุดของเมือง amakusa กันบ้างครับสำหรับจุดชมวิวแห่งนี้อยู่เกือบสุดเกาะเลยทีเดียวครับ และที่สำคัญสามารถชมได้ตลอดทั้งวัน โดยในตอนกลางวันก็สวยแบบหนึ่งตอนพระอาทิตย์ตกดินก็สวยอีกแบบหนึ่งเลยแหละครับ
ที่ amakusa นะคะก็มีจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกดินอยู่หลายจุดค่ะ และนี่ก็เป็นหนึ่งจุดค่ะที่สวยที่สุดเลยนะคะคุณผู้ชมที่จูซันบุสุโคเอ็นนั่นเองค่ะ และข้างหลังเอ็มนะคะก็มีวิวทิวทัศน์ที่สวยมากๆค่ะ สังเกตว่าน้ำทะเลเนี่ยสีฟ้าใสจนเห็นก้อนหินด้านล่างเลยนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาว่ากันว่าไม่ต้องมาดูพระอาทิตย์ตกดินก็มาดูวิวก็สวยแล้วค่ะ สุดยอดมากคุณผู้ชมคะบรรยากาศข้างบนดีมากด้วยค่ะ ถ่ายรูปสวยมากๆด้วยค่ะ
ชมวิวเสร็จแล้วเราก็เดินทางกันต่อนะครับ สถานที่ต่อไปที่ไม่ควรพลาดเลยเมื่อมาเที่ยว amakusa แต่กว่าจะไปถึงที่นี่ได้นั้นก็จะต้องผ่านทั้งภูเขาและอุโมงค์มากมายนับไม่ถ้วนเลยครับ แต่ว่าจะเป็นที่ไหนตามไปดูกันเลยครับ
ที่ amakusa เนี่ยนะคะก็มีโบสถ์คาทอลิกที่เก่าแก่ที่สุดค่ะ ไม่ใช่ว่าแค่เก่าแก่ใน amakusa นะคะ คือเก่าแก่ที่สุดของญี่ปุ่นเลยค่ะคุณผู้ชมคะนี่แหละค่ะ แล้วก็โบสถ์นี้เนี่ยอยู่ติดกับทะเลค่ะ3ก้าวถึงเลยโอ้นี่เองค่ะคุณผู้ชมถึงแล้วค่ะ ดูสิคะแบบสร้างแบบเป็นคอนกรีตนะคะ ก็ลักษณะแบบเป็นกอธิกด้วยค่ะ แต่เขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยนะคะเขาสร้างแบบเป็นไม้ค่ะคุณผู้ชมคะและด้วยความที่แบบมีชาวบ้านมาสักการะบูชามากอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีการบริจาคให้กับทางโบสถ์เยอะขึ้นค่ะ ก็เลยออกมาเป็นลักษณะที่เป็นคอนกรีตสวยงามแบบนี้แหละค่ะ สุดยอดมากคุณผู้ชมคะลักษณะโบสถ์เขาก็ไม่ได้ใหญ่โตนะคะ แบบเล็กๆน่ารักกระทัดรัดตามแบบประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าข้างในค่ะ เขาจะลักษณะเป็นยังไงค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมเดินเข้ามาเลยค่ะโอ้ด้านในนี่ก็ลักษณะแบบสีขาวแบบดูสบายตามากนะคะ หลังคาเนี่ยก็สูงมากๆเลยค่ะ โอ้โห จริงๆก็คล้ายๆโบสถ์ที่ไทยเหมือนกันนะคะ ลักษณะแบบเป็นกอธิกแล้วก็ลักษณะโบสถ์คาทอลิกแบบนี้เลยค่ะ ด้านล่างนี่ค่ะคุณผู้ชมคะ ที่เด่นชัดเลยค่ะ แบบญี่ปุ่นมากคือเสื่อตาตามินั่นเองค่ะ เป็นโบสถ์แบบคริสต์และก็ผสมผสานความเป็นญี่ปุ่นด้วยการใช้เสื่อตาตามิที่พื้นนั่นเองนะคะ โอ้โห สุดยอดค่ะ และที่โบสถ์ที่นี่นะคะ ก็ยังมีพิธีกรรมทางศาสนาเนี่ยปกติค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยไม่มีเพราะว่าเมื่อเช้าเขาเพิ่งเสร็จพิธีไปค่ะ ก็เลยเข้ามาขอแอบถ่ายดูข้างในนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเอ็มขอตัวไปขอพรก่อนนะคะ
มาญี่ปุ่นทุกครั้งต้องแวะศาลเจ้า หรือไม่ก็วัดญี่ปุ่นอยู่ตลอดเลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดได้มาเที่ยวที่ amakusa คงได้เข้าโบสถ์แทนนะครับเนี่ย ขอพรเสร็จแล้วก็ไปเที่ยวกันต่อสิครับผม จุดหมายต่อไปหากจำกันได้ว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เราได้เคยพาไปทานข้าวเที่ยงที่นี่กันมาแล้วรอบหนึ่งครับ แต่ว่าที่นี่เนี่ยไม่ได้มีแค่ร้านอาหารเท่านั้นนะฮะ เพราะว่าที่นี่เปรียบเสมือนอเวนิวที่มีทั้งร้านอาหาร คาเฟ่ ร้านขายของฝากของที่ระลึก หรือแม้แต่ร้านขายขนมปังก็ยังมีเลยครับ
ที่นี่นะคะมีร้านขนมปังที่ขึ้นชื่อมากๆค่ะเพราะว่าเขาใช้เกลือจากที่ทะเลของ amakusa นี่แหละค่ะมาทำเป็นขนมปังนะคะข้างนี้ค่ะเป็นแบบไส้แบบเหมือนจะไม่มีไส้ธรรมดานะคะแต่เขาบอกว่าข้างในเนี่ยเป็นเกลือจากทะเลที่นี่แหละค่ะส่วนอันนี้ค่ะเป็นเกลือแล้วก็มีไส้เป็นแบบคาราเมลด้วยค่ะโอ้โห หอมน่าทานมากนะคะคุณผู้ชมไม่รู้จะกินอะไรก่อนดีเนี่ยกินอันนี้ก่อนละกันเนาะ อืม นุ่มมากเลยค่ะคุณผู้ชมคะ แล้วข้างในมันแบบรสชาติกับความเค็มๆด้วยอ่ะ ก็โอเคนะ กินนี้บ้างดีกว่ามีคาราเมลด้วย ข้างบนโรยแบบ น้ำตาล อืม อันนี้ เป็นแบบคาราเมลแบบหวานแล้วก็หอมมากเลยค่ะ เอ็มชอบนี้มากกว่า <laughs> เพราะมันแบบมีความหวานด้วย ที่นี่นะคะเขาบอกว่า อบใหม่ทุกวันทำให้ลูกค้าเนี่ยมาเยอะมากๆเลยค่ะ หอมมากค่ะคุณผู้ชมคะต้องมาลองนะคะเนี่ยสุดยอดมากค่ะ นี่ค่ะอันนี้เป็นแบบ hand cream นะคะทามือทำมาจากม้านั่นเองค่ะเป็นน้ำมันนะคะที่เขาสกัดออกมา นี่ค่ะก็เดี๋ยวขอมันมี test ด้วยนะคะ tester เดี๋ยวเอ็มขอลองนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ ก็หอมดีนะ เป็นแบบน้ำมันเอาไว้ให้แบบผิวชุ่มชื้นอย่างเงี้ยค่ะ นี่ เยอะไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เฮ้ยแต่โอเคนะมันแบบมันก็เขาเรียกว่าอะไรอะซึมเข้าผิวได้แบบ ค่อนข้างไวนะเหมือนกัน นี่ ผิวก็จะดูชุ่มชื้นแบบเนี้ยค่ะ เห็นไหมชุ่มชื้น หอมด้วย แปลกมากค่ะต้องลองทาน อืม อร่อยอ่ะ
จุดเด่นของร้านขายของฝากของที่นี่คือ สินค้าส่วนมากที่วางขายนั้นเป็นสินค้าเฉพาะของ amakusa และหาซื้อได้ที่ร้านนี้เท่านั้นอีกด้วย เพราะวัตถุดิบสำคัญที่ใช้ส่วนใหญ่ก็เป็นของที่มาจาก amakusa ด้วยเช่นกันครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในส่วนของร้านขายของที่ระลึกอะไรพวกนี้นะคะ ก็ส่วนมากจะเป็นแบบแฟชั่นค่ะ สาวๆที่มาที่นี่เนี่ยคืออดเอ็มพูดตรงเลยว่าอดไม่ได้ที่จะต้องเข้ามาดูเข้ามาซื้อของติดไม้ติดมือกลับบ้านค่ะ ดูเหมือนสไตล์แบบคล้ายๆบ้านเราเหมือนกันนะคะ แต่ว่าลายผ้าเขาว่าน่ารักมากเลย สีของโทนของผ้าเขาก็ดูแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นค่ะ แต่จริงๆแบบบางคนก็จะบอกว่าเอ้ยดูผ่านๆก็เหมือนที่ไทยมีไม่จริงค่ะคุณผู้ชมคะลองมาดูรายละเอียดของงานที่ผ้าของผ้าของการดีไซน์นะคะ จะมีความเป็นญี่ปุ่นอยู่ในนั้นค่ะ และจุดยอดฮิตนะคะที่นี่นะคะเอ็มว่าต้องเป็นจุดที่เอ็มนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะเพราะว่าจะเป็นคาเฟ่อยู่ริมกับระเบียงแล้วก็มองไปถึงทะเลเห็นเกาะต่างๆเนี่ยค่ะมันฟินสุดๆแล้วค่ะคุณผู้ชมคะที่นี่นะคะไม่ใช่ว่ามีแค่น้ำดื่มธรรมดานะคะเขายังมีน้ำดื่มโดยเฉพาะของที่นี่เช่นมีเบียร์สดของที่นี่โดยเฉพาะแล้วก็มีพวก soft cream มีแบบน้ำผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นของจาก amakusa ทั้งหมดเลยค่ะสุดยอดมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะแค่เอ็มได้นั่งสูดอากาศที่นี่นะคะก็รู้สึกแบบสบายใจแล้วก็แบบ มันผ่อนคลายมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะโอ้โฮลมเย็นขนาดนี้สุดยอดค่ะ และนี่ค่ะคือ soft cream ที่มีเกลือของที่นี่ทะเลที่นี่นะคะผสมอยู่ค่ะ เป็นส่วนผสมหลักเลยนะคะที่แบบสามารถเอามาทำอาหารได้ทุกอย่างของที่นี่ค่ะสุดยอดค่ะคุณผู้ชมคะนี่ของเอ็มเป็นรสคาราเมลผสมเกลือนะคะ จะเป็นยังไงก็ทานเลยสิคะ เค็ม แต่คุณผู้ชมคะมันเหมือนคาราเมล ขนมคาราเมลที่มีรสชาติอมความเค็มนิดๆอย่างเงี้ยค่ะมันเข้ากันมากเลยค่ะคุณผู้ชมสุดยอดค่ะคิดถูกนะคะที่เลือกคาราเมล <laughs> เพราะมันอร่อย soft cream เขาก็นุ่มมากเลยค่ะคุณผู้ชมคะ แล้วเดี๋ยวมันจะมีโคนอันนี้เป็นแบบของทางร้านทำมาเองเลยนะคะเป็นโคนที่เป็นช็อกโกแลตนะ สุดยอดค่ะแต่จริงๆเนี่ยเขาไม่ได้มีแค่รสคาราเมลอย่างเดียวนะคะเขามีรสวานิลารสส้มรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะมากเลยค่ะก็ส่วนผสมหลักๆของเขาเนี่ยจะใช้เกลือไปผสมอยู่ในทุกรสของอันนั้นค่ะก็คุณผู้ชมก็ลองนึกภาพตามนะคะว่าวานิลาเกลือจะเป็นยังไงแต่อันนี้คาราเมลผสมเกลือสุดยอดมากค่ะ อันนี้ก็คือทั้งหมดของ Lisola Terrace Amakusa นะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเอ็มบอกว่า confirm เลยนะคะว่าให้ทุกคนเนี่ยมาที่นี่เลยค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมันครบเครื่องทุกอย่างจริงๆค่ะ ไม่ว่าคุณเนี่ยจะมาขึ้นเรือที่นี่นะคะ หรือว่าจะมานั่งรอที่จะลงเรือเนี่ยนะคะ ก็สามารถนั่งรอที่ตรงบาร์ที่เอ็มอยู่ตรงนี้ได้ค่ะ และส่วนด้านหลังของเอ็มก็มีร้านอาหารที่อร่อยมากๆค่ะ เป็นอาหารสุขภาพ แล้วก็ใช้ วัตถุดิบจาก amakusa ทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนเรื่องช้อปปิ้งก็ไม่ขาดแน่นอนค่ะสาวๆค่ะช้อปปิ้งเนี่ยเขาก็มีเสื้อผ้าเยอะมาก น่ารักมาก แล้วก็ดีไซน์เนี่ยจากของที่นี่เองด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะ ของซื้อของฝากเนี่ยติดไม้ติดมือกลับไปได้เลยค่ะ ถ้าเกิดมาแล้วไม่ได้ซื้อเนี่ยเหมือนมาไม่ถึง amakusa ค่ะ เพราะว่าแต่ละอย่างของเขาเนี่ยเด็ดๆ อร่อยๆทั้งนั้นเลยค่ะเอาละค่ะทุกคนค่ะเอ็มว่า confirm ค่ะ ที่นี่เนี่ยเด็ดจริงค่ะ อยากให้ทุกคนมา เพราะว่าคุ้มค่ามาก ทะเลสวย บรรยากาศดี อาหารอร่อย โอ้โห ทุกอย่างมันดีมากขนาดนี้แล้วไม่มาได้ยังไงใช่ไหมคะ สุดยอดค่ะ confirm ค่ะ
ฟินกันไปเลยใช่ไหมล่ะครับ เป็นสถานที่ที่มีครบทุกอย่าง ครบวงจรจริงๆ หากเพื่อนๆสนใจส่วนไหนของที่นี่ ก็อย่าลืมแวะมาใช้บริการได้นะครับ หรือว่าแค่อยากจะมาเดินเล่น ทางร้านเขาก็ไม่ว่าอะไรครับ เดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่หนึ่งและกลับมาเที่ยวกันต่อกับเจแปนมาเซครับ กลับมาแล้วครับกับรายการ Japanmase ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ เรารีบตามเอ็มไปที่โรงแรมมิซากิเทกันเลยครับ มื้อเย็นของการเที่ยวในวันนี้ เราจะพาไปรับประทานเทปันยากิชั้นดีของโรงแรมนี้กันบ้าง เปลี่ยนบรรยากาศจากชิลๆแบบท้องทะเล มาเป็นแบบหรูหราอลังการเวอร์วังกันไปเลยแหละครับทีนี้
วันนี้เอ็มขอเลือกบรรยากาศในการทานอาหารดินเนอร์นี้นะคะ เป็นร้านสไตล์หรูๆนะคะ ร้านนี้ค่ะชื่อว่าอันคุโรชาค่ะ ซึ่งอยู่ในโรงแรมมิซากิเทนั่นเองนะคะ ร้านนี้เนี่ยบรรยากาศตกแต่งเนี่ยสวยงามมากค่ะคุณผู้ชมคะ กว่าจะเดินมาถึงร้านนี้นะคะ ต้องเดินผ่านสวนของโรงแรมมาก่อนด้วยค่ะ และอาหารที่นี่ค่ะ โอ้โห สุดยอดค่ะ สุดยอดแล้วนะคะ โรงแรมนี้เนี่ยเรื่องอาหารนี่คือแบบไม่มีอันไหนที่แบบพลาดเลยนะคะคุณผู้ชม วันนี้ค่ะเอ็มก็จะมีแบบเป็น side menu ด้วย แล้วก็มีเป็นอาหาร main ในคราวนี้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อค่ะ วันนี้ได้ทานเนื้อของที่นี่เลยนะคะ ก็เมื่อกี้เนี่ยก็ได้เห็นเชฟเนี่ยทำสดๆต่อหน้าเลยนะคะทำให้รู้สึกว่าอาหารที่เนี่ยโอ้โหมันช่างสดใหม่มากๆค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาทานกันก่อนนะคะ อันนี้ข้างในก็จะมีเป็นปลาดิบค่ะคุณผู้ชมคะ นี่ค่ะ ปลาดิบของโปรดเอ็มเลยค่ะ ซอสรสชาติดีมากเลยค่ะ ออกเปรี้ยวๆทำให้รู้สึกแบบว่า ไม่เลี่ยนเลยค่ะ มันได้เป็นซุปนะคะ แล้วก็มีแบบเป็นสลัดครีมนิดนึงค่ะ ร้อนๆเลยนะคะเนี่ยเมื่อกี้ผัดมาขึ้นมาจากเตาที่อยู่ตรงข้างหน้าเอ็มนี่เลยค่ะ หอมมากเลยอ่ะ เนื้อนุ่มมากค่ะคุณผู้ชมคะ แล้วก็เทปันยากิที่นะคะเขามีน้ำจิ้มซอสให้จิ้มด้วยนะคะ หลากหลายมากค่ะ มันจะเป็นซอสเปรี้ยวซอสหวาน แล้วก็เป็นอันนี้นะคะ เป็นเกลือจาก amakusa เลยค่ะ เมื่อกี้เมื่อสักครู่นะคะ คุณผู้ชมคะ ตอนที่เขากำลัง ปิ้งเทปันเนี่ยนะคะ คือเขาก็มีการแบบเหมือนใส่เกลือของ amakusa ลงไปด้วยนะคะ เวลาทำแบบ เชฟแบบ รู้สึกแบบภูมิใจมาก ส่วนผสม amakusa นี่นะคะ เราก็ต้องลองนิดนึงค่ะ จิ้มเกลือนิดนึงเพื่อไม่ให้มัน เพื่อให้แบบรู้สึกว่าเรามาถึงเกลือทะเล amakusa แล้ว <laughs> แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มเพิ่มความแบบกลมกล่อมมากขึ้นนะคะ โอ้ยมีนุ่มมากเลย ต้องจิ้มเกลือค่ะคุณผู้ชมคะ ให้ความเค็มกำลังดีมากค่ะ <laughs> แต่จิ้มเยอะไปนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มเกินไป ทานเครื่องเคียงคู่กันด้วยก็จะทำให้เพลิดเพลินกับมื้ออาหารมื้อนี้มากๆค่ะ
เรียกว่าเป็นมื้ออลังการทิ้งท้ายกันมาที่ amakusa จริงๆเลยครับสำหรับ amakusa เป็นอีกเมืองที่ไม่ควรพลาด หากคุณมาเยือนที่คุมาโมโตะอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสไออุ่นจากทะเลที่นี่ด้วยตัวเองกันสักครั้งนะครับ หรือว่าจะมาชมโลมากลางทะเลที่พร้อมโผล่หัวมาทักทายคุณได้ตลอดเวลาเลยครับ เป็นสถานที่สุดฟินแห่งความสนุกและความทรงจำจริงๆครับ ก่อนจากกันอย่าลืมติดตามเทปย้อนหลังและคลิปสนุกๆอีกมากมายได้ที่ www.youtube.com/japanmase ติดตาม Facebook และ Instagram ของรายการได้ที่ Japanmase เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้หมดเวลาเที่ยวญี่ปุ่นกันแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่กับ Japanmase นะครับ วันนี้สวัสดีครับ